สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทยนะครับ ออกอากาศทั้งภาพและเสียงจากกรุงวอชิงตัน ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามเวลาในประเทศไทย วันนี้มีผมทรงพจน์สุภาผลและคุณนีธิกาญจน์กำลังวรรณ ร่วมนำเสนอรายการ หัวข้อข่าวสำคัญมีดังนี้ครับ ฮามาสโต้อิสราเอล ยิงจรวดถล่มกรุงเทลอาวีฟ คาดเสียชีวิตเกิน หกร้อยเจ็ดสิบ คนเหตุดินถล่มในปาปัวนิวกินี ยู เอ็น เผยรายงานทหารเมียนมาสังหารตัดคอชาวมุสลิมโรฮินจา กาตาร์แอร์เวย์สตกหลุมอากาศรอบใหม่เจ็บ สิบสอง ราย ในส่วนเสริมข่าววันนี้นะครับ มีรายงานจีนลงทุนเส้นทางสายไหมดิจิทัล พร้อมคุมเข้มอินเทอร์เน็ตอาเซียน ส่งท้ายกันด้วยเรื่องที่นักเรียนโปแลนด์เฮ หลังจากรัฐสั่งงดการบ้านช่วยเด็กมีเวลามากขึ้น ติดตามรายงานเหล่านี้ได้จาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทย กรุงวอชิงตันครับ ครับคุณนิติการ
ค่ะ
เราไปอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดของสงครามอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสกันก่อนนะครับ
ค่ะยังเป็นประเด็นที่ต้องติดตามนะคะเพราะว่ากลุ่มติดอาวุธของฮามาสเปิดเผยในวันอาทิตย์ค่ะว่าได้ยิงจรวดชุดใหญ่ถล่มกรุงเทลอาวีฟนะคะเมืองหลวงและศูนย์กลางการค้าของอิสราเอลซึ่งถือเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือนค่ะที่กลุ่มฮามาสเข้าโจมตีครั้งใหญ่จากระยะไกลเพื่อตอบโต้อิสราเอลค่ะ โดยเสียงไซเรนดังขึ้นทั่วกรุงเทลอาวีฟระหว่างการโจมตีจากกลุ่มฮามาสเมื่อวันอาทิตย์แต่อิสราเอลระบุว่าไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตหรือความเสียหายขนาดใหญ่จากการโจมตีที่เกิดขึ้นซึ่งคาดว่ายิงมาจากตอนใต้ของกาซานะคะ กองกำลังติดอาวุธของฮามาสโพสต์ในสื่อเทเลแกรมว่าได้มุ่งเป้าโจมตีกรุงเทลอาวีฟด้วยจรวดชุดใหญ่เพื่อตอบโต้ต่อการสังหารหมู่ประชาชนโดยพวกไซออนนิสต์ทางกองทัพอิสราเอลระบุว่าจรวดแปดลูกถูกยิงข้ามพรมแดนจากบริเวณใกล้เมืองราฟาทางตอนใต้ของกาซาเข้ามาในอิสราเอลโดยทางอิสราเอลสามารถสกัดจรวดไปได้หลายลูกค่ะก่อนหน้านี้มีรายงานว่ารถบรรทุกขนส่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมสามารถผ่านแดนทางใต้ของอิสราเอลเข้าไปในกาซาแล้วหลังจากมีการจัดทำข้อตกลงเลี่ยงการใช้จุดผ่านแดนเมืองราฟาแต่ยังไม่มีความชัดเจนค่ะว่าองค์การความช่วยเหลือต่างๆจะสามารถเข้าถึงความช่วยเหลือเหล่านั้นได้หรือไม่เนื่องจากยังคงมีการสู้รบในกาซาอย่างต่อเนื่องค่ะทางอียิปต์ปฏิเสธการเปิดพรมแดนติดกับราฟาจนกว่าอิสราเอลจะยอมมอบการควบคุมจุดผ่านแดนดังกล่าวคืนให้แก่ปาเลสไตน์โดยได้มีการตกลงให้สามารถขนส่งผ่านจุดข้ามแดนคาริมชาลอมของอิสราเอลแทนเป็นการชั่วคราวหลังจากมีการพูดคุยทางโทรศัพท์ระหว่างประธานาธิบดีสหรัฐโจไบเดนกับประธานาธิบดีอียิปต์อับเดลฟัตตาอัลซิซี เมื่อวันศุกร์ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือ ไอ ซี เจ ได้ตัดสินว่าอิสราเอลควรหยุดการโจมตีทางทหารโดยทันทีที่เมืองราฟาซึ่งถือเป็นการเพิ่มแรงกดดันทางการทูตต่ออิสราเอลค่ะแต่อิสราเอลกล่าวผ่านโฆษกรัฐบาลว่าไม่มีอำนาจใดบนโลกนี้ที่จะหยุดอิสราเอลจากการปกป้องประชาชนของตนและจากการตามไปจัดการกลุ่มฮามาสในกาซาได้นายกรัฐมนตรีอิสราเอลเบนจามินเนทันยาฮูกำลังเผชิญแรงกดดันทั้งในประเทศและต่างประเทศให้ทำข้อตกลงหยุดยิงกับกลุ่มฮามาสเพื่อปลดปล่อยตัวประกันราวหนึ่งร้อยคนที่ยังคงถูกควบคุมตัวโดยกลุ่มฮามาสไว้แต่ทางอิสราเอลแต่ทางฮามาสค่ะยังคงยืนยันที่จะปฏิเสธการทำข้อตกลงใดๆจนกว่าจะมีการรับประกันว่าอิสราเอลจะยุติสงครามและถอนทหารทั้งหมดออกจากกาซาไปค่ะคุณทรงพจน์
ครับจากสงครามอิสราเอลฮามาสนะครับมาต่อกันที่สงครามยูเครนนะครับ เจ้าหน้าที่ยูเครนรายงานว่ารัสเซียโจมตีใส่ร้านขายเครื่องมือแห่งหนึ่งในเมืองคาคีฟเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นนะครับทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สิบหก คนบาดเจ็บอีกนับ สิบ คนนะครับก็ถือเป็นการโจมตีที่เมืองคาคีฟแห่งนี้เป็นครั้งที่สามในช่วงเวลาเพียงไม่กี่วันเท่านั้นเอง โอเล่ซิเนฮูบอฟผู้ว่าการเขตปกครองคาคีฟกล่าวว่าระเบิดนำวิถีสองลูกของรัสเซียถูกยิงใส่ร้าน Epicenter ดี ไอ วาย ในเมืองคาคีฟนะครับทำให้เกิดไฟลุกไหม้และควันทึบลอยสูงหลายร้อยเมตรมีรายงานผู้บาดเจ็บ สี่สิบสาม คนด้วยกัน นายกเทศมนตรีเมืองคาคีฟอีฮอร์เทเลคอฟระบุว่าขณะเกิดเหตุนั้นมีคนอยู่ในร้านขายเครื่องมือดังกล่าวหนึ่งร้อยยี่สิบ คนนะครับเป็นการโจมตีที่มุ่งเป้าไปที่ย่านช้อปปิ้งที่มีผู้คนพลุกพล่านถือเป็นการก่อการร้าย ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมารัสเซียเพิ่มการโจมตีใส่เมืองคาคีฟหลังจากที่ทหารรัสเซียข้ามพรมแดนเข้าไปแล้วก็เปิดแนวหน้าสมรภูมิใหม่ทางเหนือของเมืองนี้นะครับคุณนิติการ
ค่ะ
ตั้งแต่เริ่มรุกรานยูเครนเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง รัสเซียบุกโจมตีคาคีฟหลายครั้งนะครับเคยสามารถลุกคืบไปถึงชานเมืองแต่ก็ยังไม่สามารถยึดเมืองขนาดใหญ่อันดับสองของยูเครนแห่งนี้ได้ ก่อนหน้านี้ไม่กี่ชั่วโมงมีการระดมโจมตีอย่างหนักจากฝ่ายรัสเซียใส่บริเวณกลางเมืองที่มีประชากรราว หนึ่งจุดสาม ล้านคนนี้นะครับทำให้มีผู้บาดเจ็บจำนวนมาก ประธานาธิบดียูเครนวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ขอร้องไปยังชาติพันธมิตรอีกครั้งให้ช่วยสนับสนุนด้านการป้องกันตนเองทางอากาศเพื่อปกป้องเมืองคาคีฟโดยเขากล่าวประณามการโจมตีครั้งนี้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของความบ้าคลั่งของรัสเซียและว่าเมื่อเราบอกกับบรรดาผู้นำโลกว่ายูเครนต้องการการป้องกันทางอากาศที่เพียงพอและเมื่อเราบอกว่าเราจำเป็นต้องมีมาตรการที่เด็ดขาดในการปกป้องประชาชนของเราเพื่อที่ผู้ก่อการร้ายจากรัสเซียจะไม่สามารถประชิดชายแดนของเราได้นั้นเราหมายถึงการสกัดไม่ให้การโจมตีลักษณะนี้เกิดขึ้นนะครับ ทางด้านรัสเซียปฏิเสธว่าไม่ได้โจมตีมุ่งเป้าไปที่ประชาชนแม้ว่ามีชาวยูเครนเสียชีวิตและบาดเจ็บไปแล้วหลายพันคนตั้งแต่เกิดสงครามขึ้นเมื่อ ยี่สิบเจ็ด เดือนที่แล้วนะครับคุณนิติการ
ค่ะขยับกันไปที่ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในปาปัวนิวกีนีนะคะองค์กรผู้อพยพระหว่างประเทศหรือ ไอ โอ เอ็ม ได้เปิดเผยในวันอาทิตย์ค่ะว่าจำนวนผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดินถล่มครั้งใหญ่ในปาปัวนิวกินีนั้นคาดว่าจะมากถึง หกร้อยเจ็ดสิบ คนหรือมากกว่านั้นค่ะ เซอร์ฮาน อักโตปราหัวหน้าคณะทำงานของ ไอ โอ เอ็ม ประจำปาปัวนิวกินีกล่าวว่าการปรับตัวเลขผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นนี้อ้างอิงจากการตรวจสอบตัวเลขผู้ประสบภัยในหมู่บ้านยัมบาลีและเอนกาซึ่งมีบ้านเรือนถูกฝังทำลายกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ หลังคาเรือนจากเหตุดินถล่มเมื่อวันศุกร์นะคะก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ปาปัวนิวกินีประเมินว่าอาจมีผู้เสียชีวิตราวหนึ่งร้อยคนค่ะแต่จนถึงขณะนี้พบศพเพียงห้าคนเท่านั้นโดยเจ้าหน้าที่กู้ภัยบอกว่ากำลังเร่งค้นหาผู้รอดชีวิตท่ามกลางซากดินถล่มและผืนดินที่ยังคงเคลื่อนตัวในความลึกราว หกถึงแปด เมตรซึ่งถือเป็นภารกิจที่ยากลำบากและเสี่ยงอันตรายอย่างยิ่งค่ะขณะเดียวกันความพยายามขนส่งอาหารน้ำและความช่วยเหลือเข้าไปในพื้นที่ประสบภัยก็ทำได้ยากนะคะเนื่องจากถนนที่ถูกตัดขาดและการต่อสู้ของชนเผ่าต่างๆในบริเวณดังกล่าวนะคะจัสติน แม็กมาฮอนผู้อำนวยการองค์กรความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม Care International กล่าวว่าการขนย้ายผู้รอดชีวิตไปยังพื้นที่ปลอดภัยนั้นคือภารกิจหลักอันดับแรกรวมถึงการส่งความช่วยเหลือด้านอาหารและน้ำเข้าไปในพื้นที่โดยกองทัพจะเป็นผู้นำในภารกิจดังกล่าวค่ะรายงานระบุว่าเหตุดินถล่มได้ฝังกลบบ้านเรือนสถานพยาบาลร้านค้าขนาดเล็กโรงเรียนและสถานีจ่ายน้ำมันในหมู่บ้านทั้งสองแห่งนั้นจนเกือบหมดค่ะโดยคาดว่ารัฐบาลปาปัวนิวกินีจะตัดสินใจในวันอังคารนี้ค่ะว่าจะขอความช่วยเหลือจากนานาชาติอย่างเป็นทางการหรือไม่ค่ะโดยมีสหรัฐและออสเตรเลียเป็นสองประเทศหลักที่เตรียมส่งความช่วยเหลือด้านต่างๆเข้าไปในปาปัวนิวกินีเมื่อได้รับการร้องขอมาค่ะคุณทรงพจน์
ครับขยับไปกันที่กรุงโซลเกาหลีใต้บ้างนะครับประธานาธิบดียุนซุกยอลได้พบหารือกับนายกรัฐมนตรีจีนหลี่เฉียงในวันอาทิตย์นะครับแล้วก็มีประเด็นที่หารือกันหลายเรื่องด้วยกันนะครับโดยเฉพาะการเจรจาเรื่องของความมั่นคงเรื่องของความสัมพันธ์ทางการทูตของสองประเทศ นอกจากนี้นะฮะก็ยังมีการคุยถึงเรื่องข้อตกลงเสรีการค้าระหว่างเกาหลีใต้กับจีนด้วยนะครับ การเจรจาของประธานาธิบดียูนและนายกรัฐมนตรีหลี่มีขึ้นก่อนที่ทั้งคู่จะเข้าร่วมประชุมไตรภาคีกับนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นฟูมิโอะคิชิดะในวันจันทร์นะครับซึ่งถือเป็นครั้งแรกในรอบกว่าสี่ปี ในการหารือร่วมกันในวันอาทิตย์ยูนกล่าวกับหลี่ว่าทั้งสองประเทศควรทำงานร่วมกันเพื่อสนับสนุนการสร้างผลประโยชน์ของทั้งสองฝ่ายและรับมือความท้าทายที่ภูมิภาคนี้และทั่วโลกกำลังเผชิญรวมถึงสงครามยูเครนสงครามอิสราเอลฮามาสและความผันผวนของเศรษฐกิจโลก ขณะที่นายกรัฐมนตรีหลี่ก็กล่าวกับประธานาธิบดียูนเช่นกันว่าจีนและเกาหลีใต้ควรหลีกเลี่ยงการนำประเด็นเศรษฐกิจและการค้ามาเป็นเครื่องมือทางการเมืองและความมั่นคง และก็ควรร่วมมือกันรักษาเสถียรภาพของห่วงโซ่อุปทานตามรายงานของสื่อซินหัวของทางการจีนนะครับ ไม่กี่ปีมานี้ผู้นำและนักการทูตของจีนมักออกมาประณามสหรัฐและชาติพันธมิตรเรื่องการควบคุมการส่งออกชิปคอมพิวเตอร์ซึ่งสร้างปัญหาให้กับอุตสาหกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลของจีนด้วย เมื่อปี สองพันแปด นะครับจีนญี่ปุ่นและเกาหลีใต้เห็นชอบให้มีการประชุมประจำปีระหว่างผู้นำของสามประเทศเพื่อสร้างความร่วมมือในด้านต่างๆแต่ความขัดแย้งระหว่างประเทศรวมทั้งการระบาดของโควิด สิบเก้า ก็ทำให้การประชุมนี้ถูกระงับไปตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า คาดว่าในการประชุมที่กรุงโซลในวันจันทร์นะครับผู้นำทั้งสามประเทศจะมีแถลงการร่วมในหกประเด็นสำคัญ ได้แก่เศรษฐกิจและการค้าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการแลกเปลี่ยนในระดับประชาชนสาธารณสุขและอายุเฉลี่ยประชากรที่เพิ่มขึ้นนะครับแน่นอนเราก็จะนำรายงานเกี่ยวกับการประชุมไตรภาคีที่ว่านี้มาเสนอด้วยนะครับในวันพรุ่งนี้ คุณฟังกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทยนะครับ ไปกันต่อเรื่องของการลงทุนของจีน
ค่ะ
ในในส่วนที่เรียกว่าเส้นทางสายไหมดิจิทัลนะครับจีนก็ผลักดันความช่วยเหลือกลุ่มประเทศในอาเซียนให้ สร้างความทันสมัยให้กับโลกดิจิทัลผ่านการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานนะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางสายไหมดิจิทัลเป็นโครงการ ที่จีนตั้งขึ้นมาใหม่นะฮะบรรดานักสิทธิมนุษยชนมองว่ารัฐบาลปักกิ่งกำลังใช้โครงการนี้ในการส่งออกรูปแบบการกำกับดูแลดิจิทัลแบบเผด็จการผ่านการเซ็นเซอร์การตรวจตราสอดแนมและการคุมเข้มในภูมิภาคนี้นะครับคุณนีธิกาญจน์ กำลังวรรณมีรายงานเรื่องนี้มาเสนอเชิญครับ
ค่ะสื่อทางการจีนรายงานเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเลยค่ะว่าบริษัทอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สัญชาติจีน Midea Group ร่วมมือกับผู้ให้บริการเครือข่ายโทรคมนาคมของไทย เอ ไอ เอส และผู้ให้บริการเครือข่ายโทรคมนาคมจีน China Unicom และบริษัทหัวเว่ยในการสร้างโรงงาน ห้าจี ในต่างประเทศเป็นแห่งแรกที่ประเทศไทยนะคะโดยสื่อซินหัวของจีนเผยว่าโรงงาน Smart Factory บนพื้นที่ สองแสนแปดพัน ตารางเมตรแห่งนี้จะมีโครงข่ายอินเทอร์เน็ต ห้าจี เป็นของตนเองเช่นกันและย้อนกลับไปเมื่อต้นเดือนพฤษภาคมนะคะสื่อของกัมพูชาระบุว่ารัฐบาลปักกิ่งบรรลุข้อตกลงกับกัมพูชาในการจัดตั้งหอสมุดกฎหมายดิจิทัลแห่งสมัชชารัฐสภาอาเซียนซึ่งระบุว่าสิ่งนี้มีเป้าหมายในการขยายความร่วมมือรอบด้านที่สอดคล้องกับความเป็นหุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์และสร้างชุมชนที่มีจุดหมายปลายทางร่วมกันแต่สิ่งที่คู่ขนานกับเรื่องการลงทุนด้านเทคโนโลยีที่สื่อทางการจีนผลักดันอยู่นะคะก็คือประเด็นที่บรรดานักเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิมนุษยชนต่างมองว่ารัฐบาลปักกิ่งกำลังช่วยเหลือประเทศในภูมิภาคอาเซียนในการสร้างสิ่งที่พวกเขาเรียกว่าการกำกับดูแลดิจิทัลแบบเผด็จการค่ะ ทางองค์กร Article สิบเก้า ซึ่งเป็นองค์กรด้านสิทธิมนุษยชนสากลที่มุ่งเน้นเรื่องการสนับสนุนสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกทั่วโลก เผยแพร่รายงานออกมาเมื่อเดือนเมษายนนะคะ ซึ่งชี้ว่าเป้าหมายของเส้นทางสายไหมดิจิทัลไม่ได้มีแค่การสนับสนุนอุตสาหกรรมเทคโนโลยีของจีนแต่เพียงอย่างเดียวคุณทรงพจน์
ครับ
แต่เพื่อปรับเปลี่ยนมาตรฐานของเสรีภาพและการกำกับดูแลด้านดิจิทัลให้สอดคล้องกับจีนมากขึ้น ซึ่งเรื่องนี้ วี โอ เอ ก็ติดต่อไปยังสถานทูตจีนประจำสหรัฐนะคะเพื่อขอความเห็นในประเด็นดังกล่าวแต่ไม่มีการตอบกลับมาในช่วงเวลาที่รายงานข่าวชิ้นนี้ค่ะ
ครับเรื่องนี้น่าสนใจรูปแบบการกำกับดูแลแบบดิจิทัลที่จีนเนี่ยพยายามส่งผ่านไปยังประเทศต่างๆอย่างที่บอกไปเนี่ยมีรูปแบบอย่างไรคุณนิติการ
มีความหลากหลายนะคะ เพราะว่าในรายงานของ Article สิบเก้า ที่ตรวจสอบกรณีศึกษาก็ดู สาม ประเทศ กัมพูชา เนปาล และก็ประเทศไทย ไปพบว่ารัฐบาลปักกิ่งเผยแพร่รูปแบบการกำกับดูแลด้านดิจิทัลของจีน ควบคู่คือในแง่ของการลงทุน แล้วก็เทคโนโลยีที่มาจากบริษัทจีน อย่างเช่น หัวเว่ย
ครับ
แซด ที อี และ Alibaba นะคะ โดย Michael Caster ผู้จัดการโครงการฝ่ายดิจิทัลเอเชียของ Article สิบเก้า บอกกับ วี โอ เอ ว่าจีนประสบความสำเร็จในการจัดส่งบริการที่จำเป็นไม่เพียงแต่การส่งมอบการพัฒนาดิจิทัลผ่านการเชื่อมต่อที่มากขึ้น แต่ยังรวมถึงการทำให้การพัฒนาดังกล่าวสอดคล้องกับการกำกับดูแลด้านดิจิทัลของพรรคคอมมิวนิสต์จีนโดยการส่งเสริมการควบคุมของรัฐผ่านการเซ็นเซอร์การสอดแนมและอธิปไตยด้านดิจิทัลที่ห่างไกลจากบรรทัดฐานสากลนะคะ โดยในกรณีของประเทศไทยองค์กร Article สิบเก้า บรรลุข้อตกลงระบุว่าประเทศไทยบรรลุข้อตกลงกับจีนในการสนับสนุนการควบคุมด้านอินเทอร์เน็ตที่บังคับใช้หลังรัฐประหารเมื่อปี สองพันสิบสี่ แล้วก็บอกว่าไทยนั้นพิจารณาสิ่งที่เรียกว่า Great Firewall หรือมาตรการปิดกั้นทางอินเทอร์เน็ตที่รัฐบาลจีนนำมาใช้กลั่นกรองเนื้อหาและสกัดกั้นเว็บไซต์ต่างประเทศอย่าง Google Twitter ก็คือ X ในปัจจุบันนะคะ แล้วก็เว็บไซต์สื่อต่างชาติค่ะ ส่วนที่เนปาลนั้นรายงานขององค์กร Article สิบเก้า เขาพบว่าเนปาลมีข้อตกลงด้านความมั่นคงและด้านข่าวกรองกับจีน แล้วก็กังวลว่าเทคโนโลยีกล้องวงจรปิดของจีนที่นำมาใช้อาจจะไปใช้ในการสอดแนมชาวทิเบตที่ลี้ภัยในที่นั่นด้วยนะคะสำหรับกรณีของมาเลเซียค่ะ เห็นว่าแนวทางด้านโครงสร้างพื้นฐานด้านข้อมูลของมาเลเซียนั้นมีความคล้ายคลึงกับรูปแบบของจีนคุณทรงพจน์
ครับ
โดยอ้างถึงกฎหมายความมั่นคงไซเบอร์ของมาเลเซียที่เพิ่งจะได้รับมติรับรองเมื่อเดือนเมษายนแล้วก็มีความร่วมมือของมาเลเซียกับบริษัทจีนที่มีเทคโนโลยีที่ใช้ในการปราบปรามชนกลุ่มน้อยในประเทศจีน และในกรณีของกัมพูชานะคะ องค์กร Article สิบเก้า บอกว่าจีนมีความเกี่ยวข้องกับระบบนิเวศด้านดิจิทัลของกัมพูชาในทุกรูปแบบอย่างกรณีของหัวเว่ยที่กำลังถูกแบนจากนานาประเทศโดยเฉพาะชาติตะวันตกด้วยเหตุผลด้านความมั่นคงไซเบอร์ปรากฏว่าได้ผูกขาดระบบเก็บข้อมูลแบบคลาวด์ในกัมพูชานะคะ ระหว่างที่บริษัทจีนยืนยันว่าจะไม่มีการส่งมอบข้อมูลส่วนตัวให้รัฐบาลปักกิ่งแต่ว่าผู้เชี่ยวชาญก็มีการตั้งข้อสังเกตค่ะว่าบริษัทนี้จะทำได้แค่ไหนภายใต้กฎหมายความมั่นคงแห่งชาติของจีนที่บังคับใช้ในตอนนี้ค่ะคุณทรงพจน์
ครับที่กล่าวมาคุณนิติการมีประเทศไหนที่นำแนวทางของจีนไปปรับใช้แล้วนักวิเคราะห์เนี่ยเขามีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องของการกำกับดูแลของจีนในอาเซียน
ย้อนกลับไปในปี ส องพันยี่สิบเอ็ด นะคะ รัฐบาลกัมพูชาประกาศกฎในการสร้างเกตเวย์อินเทอร์เน็ตแห่งชาติ ดูละม้ายคล้ายกับ Great Firewall ของจีน ก็คือในการปิดกั้นการเข้าถึงสื่อและสื่อสังคมออนไลน์ของชาติตะวันตกของชาวกัมพูชา
ครับ
ซึ่งนั่นคือสิ่งที่แคสเตอร์มองว่านี่คือการปรับใช้ Great Firewall ในบางประเทศที่จีนมีอิทธิพลหรือว่าจีนให้การสนับสนุนในการพัฒนาดิจิทัลมากที่สุด โดยรัฐบาลกัมพูชาก็บอกว่าเกตเวย์อินเทอร์เน็ตแห่งชาตินี้จะเสริมความแข็งแกร่งด้านความมั่นคงต่อสู้กับการโกงภาษีและอาชญากรรมไซเบอร์ แต่ว่าทาง Internet Society หน่วยงานไม่แสวงผลกำไรที่ดูแลด้านเสรีภาพอินเทอร์เน็ตบอกว่าสิ่งนี้แหละจะเปิดทางให้รัฐบาลเข้าไปตรวจสอบการใช้และกิจกรรมบนโลกอินเทอร์เน็ตของประชาชน และติดตามระบุตัวและสถานที่ของพวกเขาด้วย โดยเคียนเวสเทนสันนะคะ นักวิจัยอาวุโสด้านเทคโนโลยีและประชาธิปไตยจาก Freedom House บอกกับ วี โอ เอ ว่าพรรคคอมมิวนิสต์จีนและบริษัทจีนดำเนินกิจการสอดรับกับรัฐบาลปักกิ่งในการเป็นผู้ผลักดันการกระจายตัวของอินเทอร์เน็ตก็คือหมายความว่าพยายามแบ่งแยกอินเทอร์เน็ตในประเทศที่ตัดขาดจากเครือข่ายอินเทอร์เน็ตทั่วโลก
อืม
ซึ่งแม้ว่าจะได้รับการสนับสนุนและการลงทุนจากจีนแต่ว่าทางเวสเทนสันเนี่ยบอกว่าตอนนี้รัฐบาลกัมพูชายังไม่ได้บังคับใช้เกตเวย์อินเทอร์เน็ตแห่งชาติที่ว่านี้เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างซับซ้อนสำหรับรัฐบาลกัมพูชาในการผลักดันค่ะส่วนมุมมองของนักวิเคราะห์ในการผลักดันเรื่องการกำกับดูแลอินเทอร์เน็ตของจีนในอาเซียนนะคะเวสเทนสันก็บอกว่าควรที่จะให้ภาคธุรกิจมีบทบาทสำคัญเพราะว่าตอนนี้เนี่ยหลายประเทศรัฐบาลหลายประเทศพยายามดึงดูดการลงทุนจากภาคเอกชนเข้ามาโดยเฉพาะอีคอมเมิร์ซเพราะฉะนั้นการสร้างสภาพแวดล้อมทางกฎหมายที่เอื้อในการป้องกันการเซ็นเซอร์หรือสอดแนมเนี่ยอาจจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่เขาต้องนึกถึงเหมือนกันส่วนแคสเตอร์นะคะบอกว่าหลายประเทศกังวลเกี่ยวกับโมเดลของจีนที่แผ่ขยายอิทธิพลเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยจีนควรจะสนับสนุนการเชื่อมต่อและพัฒนาอินเทอร์เน็ตทั่วโลกมากกว่าที่เป็นอยู่แทนที่จะใช้เรื่องการเผยแพร่โมเดลเผด็จการให้เป็นทางเลือกที่สามารถเข้าถึงได้มากที่สุดค่ะคุณทรงพจน์
ครับ ครับ ขอบคุณครับ คุณนีธิกาญจน์ก็เป็นรายงานที่อธิบายถึงเรื่องของโครงการ เส้นทางสายไหมดิจิทัลนะฮะเราคงจะได้ยินชื่อนี้กันอีกบ่อยๆเลยนะฮะ
ค่ะ
ก็ติดตามรายงานของเราได้ทางเว็บไซต์ วี โอ เอ ไทย ดอท คอม นะครับ รวมทั้งสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆของเรา Facebook Instagram X แล้วก็อย่าลืม Subscribe เราใน YouTube VOA Thai ด้วยครับ ยังไม่หลุดจากเอเชียนะครับคุณนิธิการยังมีประเด็นที่เมียนมานะฮะก็เป็นพื้นที่ที่เราติดตามมาโดยตลอดสหประชาชาติเปิดเผยรายงานชิ้นใหม่ที่ระบุถึงการกระทำที่ป่าเถื่อนโหดร้ายของทหารเมียนมาต่อชาวมุสลิมโรฮิงญาในรัฐยะไข่ของเมียนมานะครับ
ค่ะ
ลิวทรอสเอ่อลิสทรอสเซลนะฮะโฆษกของข้าหลวงใหญ่ด้านสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติกล่าวเมื่อวันศุกร์ที่นครเจนีวาว่าข้อกล่าวหาบางอย่างที่ร้ายแรงที่สุดเกี่ยวข้องกับการสังหารชาวโรฮิงญาและเผาบ้านเรือนของพวกเขาและว่ามีชาวโรฮิงญานับหมื่นคนที่ต้องอพยพย้ายถิ่นฐานจากเมืองบูติดองและเมืองมองดอในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับโฆษกผู้นี้บอกด้วยว่าข้อมูลที่ได้จากภาพถ่ายดาวเทียมวิดีโอออนไลน์และคำบอกเล่าของพยานและเหยื่อชี้ว่าเมืองบูติดองถูกเผาจนเกือบหมด และ เริ่มมีการเผาเมืองนี้เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สอง วันหลังจากที่กองทัพถอนกำลังออกไปจากเมืองและกองกำลังอารักันเข้าครอบครองพื้นที่แทนนะครับ เจมส์โรดีเฮฟเวอร์หัวหน้าคณะทำงานด้านเมียนมาสำนักข้าหลวงใหญ่ด้านสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติกล่าวว่า จากการพูดคุยกับแหล่งข่าวจำนวนมากและตรวจสอบหลักฐานต่างๆพบว่ารายงานนี้น่าเชื่อถือนะครับโดยหนึ่งในผู้รอดชีวิตเล่าว่าพบศพหลายสิบศพนอนตายเกลื่อนประชาชนนับหมื่นคนหลบหนีไปยังเมืองอื่นแต่ก็ถูกกองกำลังอารักันสกัดไว้เขายังบอกด้วยว่าก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์เผาเมืองบูบูติดองคณะทำงานของตนได้รับรายงานการโจมตีชาวโรฮิงญาโดยกองกำลังอารักันและกองทัพเมียนมาซึ่งรวมถึงการโจมตีทางอากาศและโดรนนะครับการยิงคนที่ไม่มีทางสู้และกำลังหลบหนีตลอดจนการสังหารตัดคอชาวบ้านโรฮิงญาสี่คนด้วยกันนะครับ ย้อนกลับไปนะฮะเมื่อเดือนสิงหาคมปี สองพันสิบเจ็ด ชาวโรฮิงญามากกว่าหนึ่งล้านคนลี้ภัยไปยังเมืองคอกส์บาซาในบังกลาเทศเพื่อหนีความรุนแรงปัจจุบันคาดว่ามีชาวโรฮิงญาในรัฐยะไข่เหลืออยู่ประมาณ หกแสน คนซึ่งรัฐบาลเมียนมามองว่าพวกเขาเป็นคนต่างด้าวที่อาศัยอยู่ในประเทศอย่างผิดกฎหมายแม้ว่าในความเป็นจริงชาวโรฮิงญาจะปักหลักอยู่ที่รัฐยะไข่นี้มาหลายชั่วอายุคนแล้วก็ตามนะครับคุณนิติการ
ค่ะไปที่อุบัติเหตุทางอากาศนะคะที่เกิดขึ้นกับสายการบินกาตาร์แอร์เวย์สค่ะซึ่งประสบเหตุตกหลุมอากาศนะคะขณะเดินทางจากกรุงโดฮาไปไอร์แลนด์ซึ่งทำให้มีผู้บาดเจ็บถึง สิบสอง คนด้วยกันค่ะ โดยท่าอากาศยานกรุงดับลินเผยว่าเครื่องบิน Boeing เจ็ดแปดเจ็ด Dreamliner เที่ยวบิน คิว อาร์ ศูนย์หนึ่งเจ็ด ลงจอดตามตารางเวลา สิบสามนาฬิกาของวันอาทิตย์นะคะตามเวลาท้องถิ่นโดยมีเจ้าหน้าที่ฉุกเฉินตำรวจและเจ้าหน้าที่ดับเพลิงของสนามบินไปรอรับเพื่อเข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ สิบสอง คนซึ่งประกอบด้วยผู้โดยสาร หก รายและพนักงานอีก หก รายนะคะสื่อ อาร์ ที อี ของไอร์แลนด์รายงานคำพูดของผู้โดยสารบนเครื่องบินว่าเหตุตกหลุมอากาศครั้งนี้เกิดขึ้นราว ยี่สิบ วินาทีค่ะขณะที่มีการเสิร์ฟอาหารและเครื่องดื่มโดยเกิดขึ้นขณะที่เครื่องบินกำลังบินอยู่เหนือตุรกี เมื่อห้าวันที่แล้วเพิ่งเกิดเหตุเครื่องบินของสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์ตกหลุมอากาศระหว่างเดินทางจากกรุงลอนดอนไปสิงคโปร์นะคะทำให้ต้องลงจอดฉุกเฉินที่สนามบินสุวรรณภูมิที่กรุงเทพและมีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนซึ่งเป็นชาวอังกฤษวัย เจ็ดสิบสาม ปีค่ะคุณทรงพจน์
ครับไปต่อกันที่อุตสาหกรรมภาพยนตร์นะฮะ Box Office นั่นเองต้องบอกว่าปีนี้ค่อนข้างซบเซานะครับคุณนีธิกาญจน์แล้วก็ดูท่าทางว่าจะเป็นซัมเมอร์ที่ซบเซาเช่นกันนะฮะหนังฟอร์มใหญ่เปิดตัวสุดสัปดาห์นี้สองเรื่องด้วยกัน
ค่ะ
Furiosa A Mad Max Saga กับ The Garfield Movie นะฮะเป็นหนังแอนิเมชันเจ้าแมวสีส้มนั่นเองไม่สามารถช่วยอะไรได้มากนักนะครับเปิดตัวด้วยรายได้ต่ำที่สุดในรอบเกือบสามสิบปีของสุดสัปดาห์วันรำลึกผู้วายชนในสงครามหรือ Memorial Day Weekend นั่นเองนะครับ Furiosa A Mad Max Saga ซึ่งเป็นภาคต่อของหนังแอคชั่นแนวแฟนตาซี Mad Max นำแสดงโดยดาราระดับแม่เหล็กอย่างอันยาเทเลอร์จอยและคริสเฮมเวิร์สนะครับทำรายได้ในอันดับหนึ่งของสุดสัปดาห์นี้ด้วยตัวเลข ยี่สิบห้าจุดหก ล้านดอลลาร์ ก่อนหน้านี้ทางสตูดิโอ Warner Brothers คาดไว้ว่า Furiosa จะเปิดตัวที่ระดับ สี่สิบ ล้านดอลลาร์ในสุดสัปดาห์แรกแต่ว่าท่าทางจะไปไม่ถึงฝันนะครับ ตามมาที่อันดับสองแบบหายใจรดต้นคอก็คือหนังแอนิเมชัน The Garfield Movie ที่ได้คริสแพทมาให้เสียงของเจ้าแมนเจ้าแมวสีส้มสุดกวนทำเงินได้ ยี่สิบสี่จุดแปด ล้านดอลลาร์สุดสัปดาห์เปิดตัวนะครับ แล้วก็อาจจะแซงขึ้นเป็นอันดับหนึ่งแทน Furiosa ได้เมื่อผ่านพ้นวันจันทร์นี้ซึ่งเป็นวันหยุด Memorial Day ในอเมริกาอันดับสามหล่นมาจากอันดับหนึ่งสัปดาห์ที่แล้วนะครับคือ If ผลงานการกำกับของจอห์นคราซินสกี้กับเพื่อนในจินตนาการที่กลายเป็นเพื่อนในชีวิตจริง ตกมาอยู่ที่สามกับรายได้ สิบหกจุดหนึ่ง ล้านดอลลาร์อันดับสี่ Kingdom of the Planet of the Apes นะครับทำไปอีก สิบสามจุดสี่ ล้านดอลลาร์และอันดับห้า The Fall Guy ทำเงินเข้ากระเป๋าไปอีก ห้าจุดเก้า ล้านดอลลาร์ครับ ส่งท้ายกันวันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะไปฟังเรื่องของการบ้านที่โปแลนด์กันครับ การบ้านเนี่ยนักเรียนหลายๆคนก็บอกว่า <laughs> ส่ายหัวไปตามๆกันแต่ที่โปแลนด์เขามีนโยบายใหม่นะคุณนิติการเขาบอกว่า เด็กๆเนี่ย กำลังพอใจกับการจำกัดปริมาณการบ้าน
อืม
ขณะที่ครูอาจารย์และผู้ปกครองไม่คิดเช่นนั้นนะครับไปฟังเรื่องนี้กันจากคุณคมสันศรีธนวิบุญชัยครับ
โปแลนด์หวังที่จะปรับปรุงระบบการศึกษาภายในประเทศให้มีความทันสมัยมากขึ้น โดยล่าสุดรัฐบาลภายใต้การนำของโดนัลด์ทัสก์นายกรัฐมนตรีโปแลนด์ได้มีข้อห้ามไปยังสถานศึกษาสั่งงดให้การบ้านสำหรับเด็ก ซึ่งที่ผ่านมาระบบการศึกษาของโปแลนด์ถูกวิจารณ์ว่าเน้นการท่องจำไม่ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ไม่เน้นการวิเคราะห์แยกแยะและที่สำคัญมีจำนวนการบ้านที่มากเกินไป จากคำสั่งดังกล่าวทำให้ครูในชั้นเรียนระดับเกรดหนึ่งถึงเกรดสามจะไม่สามารถบังคับให้นักเรียนทำการบ้านได้อีกต่อไป ส่วนในชั้นเรียนเกรดสี่ถึงเกรดแปดการบ้านจะเป็นเพียงทางเลือกเท่านั้นและจะไม่ถูกนับเป็นคะแนนสำหรับการประเมินผลการศึกษา
Bo te prace domowe to.
โอลาโคซักวัย สิบเอ็ด ปีอาศัยอยู่ชานกรุงวอร์ซอศึกษาในระดับเกรด ห้า แสดงความรู้สึกดีใจหลังจากที่รัฐบาลโปแลนด์ออกคำสั่งจำกัดปริมาณการบ้านอย่างเข้มงวดโดยคาดว่าจะมีเวลามากขึ้นเพื่อไปทำกิจกรรมที่ชื่นชอบ เธอยังเผยว่าที่ผ่านมาเหล่านักเรียนจะคัดลอกการบ้านจากเพื่อนคนอื่นก่อนเข้าชั้นเรียนตอนเช้าหรือไม่เช่นนั้นก็เอามาจากอินเทอร์เน็ตซึ่งเป็นสิ่งที่ดูไม่เข้าท่า อย่างไรก็ดีไม่ใช่ทุกคนจะเห็นด้วยกับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นมักดาโคซักคุณแม่ของโอลาบอกว่าเธอไม่พอใจเพราะการบ้านเป็นวิธีสรุปสิ่งที่เกิดขึ้นในชั้นเรียนมันช่วยให้เด็กรู้ว่าจริงๆแล้วเรากำลังเรียนอะไรกันอยู่ ในขณะที่ปาเวลโคซักคุณพ่อของโอลากลับมองว่าถ้ามีสิ่งไหนที่จะทำให้นักเรียนสนุกมากขึ้นเวลาอยู่ที่โรงเรียนมันคงจะดีทั้งต่อตัวนักเรียนและโรงเรียนเองด้วย การถกเถียงเรื่องการบ้านในปริมาณที่เหมาะสมเกิดขึ้นทั่วทั้งโลกผลการศึกษาบางชิ้นแสดงให้เห็นว่าสำหรับเด็กแล้วการบ้านมีประโยชน์เพียงเล็กน้อยแต่ผู้เชี่ยวชาญท่านอื่นๆเห็นว่าการบ้านช่วยให้เด็กเรียนรู้วิธีพัฒนาอุปนิสัยการเรียนและแนวคิดเชิงวิชาการ
Nauczyciele generalnie wychodzą z założenia, że
สลาวามีโบรเนียสหัวหน้าสหภาพครูชาวโปแลนด์มองว่าคำสั่งงดการบ้านจากภาครัฐเกิดขึ้นโดยไม่ได้รับคำปรึกษาที่เพียงพอจากนักการศึกษามันเกิดขึ้นเร็วไปและฉุกละหุกเกินไป อีกทั้งยังชี้ว่าการที่นักเรียนไม่ต้องทำการบ้านอาจไปขยายช่องว่างทางการศึกษาระหว่างเด็กที่ได้รับการสนับสนุนอย่างดีจากครอบครัวกับเด็กที่มาจากพื้นฐานครอบครัวยากจนซึ่งได้รับการสนับสนุนที่น้อยกว่า กฎการบ้านได้รับแรงผลักดันในการเลือกตั้งรัฐสภาเมื่อปีที่แล้วจากกรณีที่มาซิกมาตุสซิลสกี้เด็กชายอายุ สิบสี่ ปีกล่าวกับทัสก์ระหว่างการชุมนุมหาเสียงต่อหน้าสาธารณชนทั่วทั้งประเทศ โดยชี้ว่าเยาวชนไม่มีเวลาพักผ่อนเด็กถูกละเมิดสิทธิ์จากการบ้านจำนวนมากในช่วงวันหยุดและมีสอบอีกจำนวนหลายครั้งในวันจันทร์
Kiedy czytam badania dotyczące zdrowia psychicznego dzieci.
บาบาร่าโนวาการัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการโปแลนด์กล่าวว่าเธอได้รับแรงบันดาลใจจากงานวิจัยด้านสุขภาพจิตของเด็กระบุว่าในบรรดาความเครียดที่เกิดขึ้นในหมู่เยาวชนสิ่งที่สามารถกำจัดได้ไวที่สุดคือภาระที่เกิดจากการบ้าน ในทัศนะของปาซีซาวเบิร์กนักการศึกษาและนักเขียนชาวฟินแลนด์ที่มีชื่อเสียงกล่าวว่าความจำเป็นของการบ้านอาจต้องพิจารณาเป็นรายบุคคลร่วมกับบริบทที่เกิดขึ้นดังนั้นเราจำเป็นต้องวางใจในการตัดสินใจของครูว่าอะไรดีสำหรับเด็กแต่ละคนในปี สองพันสิบเจ็ด เกาหลีใต้มีนโยบายจำกัดการบ้านสำหรับนักเรียนระดับประถมศึกษาเนื่องจากกังวลว่าเด็กจะถูกกดดันมากเกินไป ส่วนในสหรัฐครูและผู้ปกครองจะตัดสินใจด้วยตนเองว่าต้องการมอบหมายการบ้านมากน้อยเพียงใด ซึ่งโรงเรียนประถมศึกษาบางแห่งจะไม่มีการบ้านสำหรับเด็กๆ ซาลเบิร์ก นักการศึกษาชาวฟินแลนด์เสริมว่าเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งที่เด็กจะตระหนักว่าหากต้องการเชี่ยวชาญในเรื่องใดจำเป็นจะต้องฝึกฝนหลายๆครั้งจนเกิดความชำนาญ ดังนั้นหากมัวแต่คิดว่าไม่มีการบ้านแล้วจะสบาย เพราะโรงเรียนไม่คาดหวังใดๆ ความคิดดังกล่าวเป็นสิ่งที่ผิดอย่างสิ้นเชิง ผมคมสัน ศรีธนวิบุญชัย วี โอ เอ รายงาน
ครับและที่จบไปคือรายงานข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันวันนี้ผมทรงพจน์สุภาผลและคุณนีธิกาญจน์กำลังวรรณขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณธีรารัตน์
สวัสดีค่ะคุณธีรรัตน์
กำลังครุ่นคิดว่าเราควรจะมีการบ้านดีไหม
ต้องถามผู้เชี่ยวชาญ
<laughs> มีเหตุผลหลาย
ต้องถามผู้
ด้านการศึกษา
อย่าง
เชี่ยวชาญใช่ค่ะเพราะ
ดีข้อเสีย
ซึ่งใช่
ประเด็นนี้เปิดมาเพื่อให้คุณธีรรัตน์พูดคุยกับเราโดยเฉพาะเลย
<laughs> คุณธีรรัตน์คิดว่าไงครับกับประเด็นนี้
อ๋อเหรอคะ
<laughs>
ดิฉันเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย
ครับ
ในหลายๆประเด็นเลยคือมันมีทั้งข้อดีข้อเสีย
อืม
มันอยู่ที่ว่าการบ้านให้ให้ทำอะไร
ครับ
มันก็เป็นต้องมันต้องเป็นความร่วมมือกันระหว่างครูกับผู้ปกครองด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ
ในการที่ทำให้เด็กใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
อืม
ไม่ใช่การบ้านคือไปค้นคว้าหน้าดำคล้ำเครียดแต่เพียงอย่างเดียวอาจจะให้ไปนับดูดอกไม้ในบ้านดูต้นไม้คือมันอยู่ที่การออกแบบให้เขาเกิดพื้นที่สร้างสรรค์หรือเรื่องที่สร้างสรรค์จะได้มีการใช้เวลาเติมเต็มช่วงเวลาที่ว่างให้ให้มันสร้างสรรค์และไม่มีปัญหาสุขภาพจิตแต่ว่าก็ไม่ควรมากจนเกินไปเขาจะได้คิดสรรในสิ่งที่เขาอยากทำในตามวัยที่ทำให้เขามีความสุขตามช่วงวัยด้วยถูกไหมคะคุณทรงพจน์คุณนิติการ
อืมครับ โอ้นี่ถามถูกคนเลย <laughs> โอ้โหนี่
โอ้โห คือเป็นคือให้คิดโจทย์ให้ให้เด็กคิดต่อ
จริงๆ อืม
แล้วก็เป็นเหมือนการทบทวนการเรียนไปในตัว แล้วก็นำไปปรับใช้ อันนี้ก็เป็นไอเดียที่ที่น่าสนใจสำหรับการดีไซน์การบ้านสำหรับเด็กยุคปัจจุบันค่ะ
ค่ะ
ครับ
ใช่เอาละค่ะเวลาเราน้อยมีโอกาสคงได้สนทนากันอีก